ครับรายการรอยยิ้มสุขภาพได้มีโอกาสเดินทางมาณที่แห่งนี้เพื่อที่จะมาสอบถามผู้ที่ดื่มสมุนไพรคาวตองแมคนะครับเป็นพี่น้องชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับซึ่งหลังจากที่มีปัญหาสุขภาพแล้วอาการตอบรับดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนวันนี้เรามาติดตามผลไปพร้อมๆกันนะครับสมุนไพรดีที่พี่น้องทั่วประเทศดื่มแล้วให้การตอบรับเป็นที่น่าพอใจกันนี่แหละนะครับชื่ออะไรนะครับ
ใช่พร
บางเองนะครับบางแดงเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ
ก็มันเกี่ยวกับเรื่องเยื่อหุ้มสมองอักเสบมันมีอาการชักเป็นมาหลายปีแล้วประมาณสิบปี
ประมาณสิบปีแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะมีอาการชักมันมีลางบอกเหตุอะไรยังไงบ้างไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็ มันมีอาการอ่ามันปวดหัว
ปวดหัวก่อน
อืม แล้วก็มันเป็นลม
อืม ปวดหัวแล้วก็เป็นลม
หลังจากเป็นลม อืมหลังจากเป็นลมก็ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวเลย
อืม
เวลาจะชักมามันมีอาการบอกเหตุยังไงก่อนบ้างไหมครับ
ปวดปวดหัวแล้วก็มันควบคุมตัวเองไม่ได้
อ๋อ ควบคุมไม่ได้เลย
อืม
ตอนที่มีอาการชักเนี่ยนะครับเรามีการเหนื่อยอะไรไหม
มันก็มีอาการเหนื่อย
ก็มีนะครับลิ้นแข็ง
ครับผม
เอ่อพูดกับใครนี่คือพูดไม่ได้เลย คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เวลาเราชักมาเนี่ยนะครับเขาจะต้องมาช่วยเรายังไงบ้างในการปฐมพยาบาล
เขาช่วยบีบบ้างอะไรบ้าง
บีบให้ผ่อนคลาย
อืมบีบให้ผ่อนคลาย
เอาช้อนมางัดอะไรปากไว้ไหม
มี
มีเหมือนกัน
ครับผม
แต่ก่อนนี้เป็นถี่เป็นบ่อยไหมครับ
เมื่อก่อนนี้เป็นบ่อยเมื่อก่อนนี้ก็เดือนหนึ่ง หลายครั้งห้าหกครั้ง
ฮะ
อาทิตย์ละครั้ง บานไม่มา
ปกตินี้ไปรักษาตัวที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ผมก็รักษาเมื่อก่อนนะผมรักษาที่ ตะกั่วป่า
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มารับยารับยาที่ภูเก็ต
ทำยังไงถึงได้มารู้จักกับคาวตองแมคได้ครับ
มีเพื่อนมาแนะนำ
ตอนที่ได้สมุนไพรคาวตองแมคมาดื่มใหม่ๆเนี่ยนะครับดื่มไปกี่ซีซีต่อครั้งอ่ะ
สิบห้า
สิบห้าซีซีเลยโอ้ดื่มแล้วมีการกระทุ้งอะไรไงไหมฮะ
ก็มันมีอาการคัน
คัน
นิดนิดหน่อย
ตามตัวนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับผม อืม
หลังจากนั้นในความรู้สึกของเรานี่เกี่ยวกับเยื่อหุ้มสมองอักเสบนี่มันดีขึ้นบ้างไหมครับ
ก็ดีขึ้น
ตอนนี้แตกต่างจากแต่ก่อนยังไงบ้าง
ตอนนี้ยามันหมดแล้วผมก็ไม่ได้กินยาใช่ไหม
คาวตองแมคนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
คาวตองแมคไม่ได้ทานต่อแล้วแต่ว่าสิ่งที่
ครับผม พอยามันหมด
เออครับ
แล้วก็ไม่ได้ซื้อ
แล้วอาการที่ว่าเป็นเกี่ยวกับเยื่อหุ้มสมองอักเสบนี่เราสังเกตดูนี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นแตกต่างไหม
ก็ ก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นนะครับทุกวันนี้เนี่ยคือเรายังมีอาการปวดหัวอยู่ไหมเนี่ย
อืม นิดหน่อย ยังยังมีอยู่
ก็ก็ยังมีอยู่นะ
ครับผม
ครับแต่มันหนักถึงกับขั้นทำให้เราชักไหมครับอืมทุกวันนี้ยังยังยังชักอยู่ไหมครับทุกวันนี้
ถึงขั้นนั้นอ่ะ ยังชักอ่ะ
โอ้ยังชักอยู่เหรอ
อืม
อ่าแต่ก่อนนี่เดือนหนึ่งเนี่ยห้าหกครั้งชักทีหนึ่ง ทุกวันนี้เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณกี่ครั้งครับ
อ่า หนึ่งครั้งสองครั้ง
โอ้ก็คือลดลงว่างั้นเถอะ
เดือนละห้าหกครั้งเหลือหนึ่งถึงสอง
อืม
เหลือหนึ่งถึงสองครั้ง
ก็ดี
พอใจอยู่นะพอใจอยู่นะครับบางเองเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงสมุนไพรคาวตองแมคที่ตอบรับเนี่ยนะครับอยากจะให้กี่คะแนนในความรู้สึกของเราถ้าเต็มร้อยเนี่ยอยากจะให้กี่คะแนน
พอใจ สักประมาณแปดสิบ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม